มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด สาขาแยกแสงดาว พิษณุโลก มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ สาม วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เท่านั้น แจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปเกินครบ คุ้มเกินค่าที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มากกว่า แปดร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทย ใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด สาขาแยกแสงดาว พิษณุโลก เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด สาขาแยกแสงดาว พิษณุโลก อย่าลืม มาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด สาขาแยกแสงดาว พิษณุโลก ตั้งแต่วันศุกร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เท่านั้น มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน ช็อปด่วน ชัวร์แล้วนะ